สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เราจะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Yan นะครับผม ซึ่ง Yan นี่ก็เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับผม แล้วก็ เป็นตัวหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้ง jungle แล้วก็ offlane นะครับผมแต่ผม แนะนำไปทาง offlane ดีกว่านะ แล้วก็ตัวมันเนี่ย เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะต้องฝึกเล่นนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ตัวมันก็ไม่ใช่ตัวที่จะเล่นได้ง่าย ๆนะครับผม
เดี๋ยวรอเล่นกลางคืนดีกว่ากู
ก็ตัวมันเนี่ย skill มันค่อนข้างมีเยอะนะครับผมจะไม่ค่อยอาจจะอธิบายได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยเก่งกับตัวละครนี้ด้วยนะ ก็คือพอเล่นได้นะครับผม โอเคก็อันนี้ผมเอามาเล่นในตำแหน่ง jungle นะครับ โอเคก็เวลาฟาร์มเนี่ยก็ให้แนะนำว่าให้ ใช้ skill 1ดีกว่าผมมันจะมี passive อยู่2อันนะเห็นไหมเห็นหลอดสีฟ้าไหมครับ หลอดสีฟ้าเนี่ยจะเป็นของ skill 1นะ แล้วก็ถ้าเป็นหลอดสีส้มเนี่ยจะเป็นของ skill 2นะครับผมซึ่ง ถ้าเกิดว่าจะฟาร์มเนี่ยแนะนำให้ใช้ หลอดสีฟ้าดีกว่านะครับผม มันจะตี creep ได้แรงกว่านะครับ โอเคนี้มาให้เพื่อนด้วยนะครับผม เนี่ยฮะ แต่ถามว่าหลอดสีส้มใช้ตีได้ไหมก็ใช้ได้นะครับแต่แนะนำให้เป็นเนี่ย stat สีฟ้าดีกว่าครับผมมันจะฟาร์มไวมากขึ้นนะแล้วก็ เวลาเรา ใช้ passive เนี่ยใช้เนี่ยแบบกระโดดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะตีไวขึ้นนะครับเห็นไหม มันจะตีไวขึ้นนะก็คือจะทำให้เราฟาร์มไวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ เมื่อเราใช้ skill 1หรือ skill 2เนี่ยมันก็จะได้ stack มานะครับผม ก็แล้วแต่ว่า มันจะสามารถเล่นยังไงได้บ้างนะครับผม เนี่ยแต่ถ้าเกิดเอามาป่าเงี้ยเราก็ให้แนะนำให้ใช้เนี่ย stack สีฟ้าดีกว่านะครับผม โอเคอันนี้เรามาช่วยบนนะแต่เขาเห็นเราก่อนนะครับอันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็พยายามเนี่ยครับผมเก็บ stack ไว้1 stack นะ เนี่ย เก็บ stack ไว้1 stack ครับผมเนี่ยพอเราจะเล่นเราก็อาจจะใช้ skill 2หรือ skill 1ก็ได้ นะครับเพื่อให้แบบ stack มันขึ้นสีหนึ่งนะครับผม แล้วก็พอเรากดตีธรรมดาเนี่ยมัน stack นั้นมันจะทำงานนะ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ เปิดมังกรเดี๋ยวเราเปิดเลยครับผมแล้วก็ skill 2เนี่ยสามารถหลบได้นะผมหลบ skill หรือว่าหลบกระสุนหลบได้ทุกอย่างนะก็คือเป็นอมตะนะครับผมโอ้ยจังหวะนี้เพื่อนเขานี้ต้องหลบก่อนนิดนึง นี่สวนอันนี้แหมไม่ดีเท่าไหร่นะผมเพื่อนเรา ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะ แล้วก็ Yan นะผม Yan เป็นตัวที่เก่งเวล12นะครับผมย้ำเลยว่าเวล12นะก็คือ ulti เวล3นะครับตัวมันจะเก่ง แต่ถามว่าถ้าเวล4เวล8อะไรแบบเนี้ยก็ถามว่าเก่งไหมมันพอเล่นได้ผมแต่ถามว่าเก่งเท่า เวล12ไหมไม่เท่านะครับก็คือแบบคนละชั้นเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่น Yan เนี่ยแนะนำว่า ช่วงต้นเกมควรจะฟาร์มให้เวล12ก่อน ผมต้องพูดเลยว่าต้องฟาร์มให้เวล12 ก่อนตัวมันถึงจะเล่นได้นะครับผม คือเล่นได้ด้วยตัวเองนั่นแหละ ถ้าเกิดว่ายังไม่เวล 12 เนี่ย มันอาจจะเล่นได้ด้วยตัวเองลำบากนะครับยกเว้นเกมจะนำจริงๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวนี้ กลับมาฟาร์มไปเรื่อยๆผมอย่างที่บอกนะว่าต้นเกมถ้าเกิดว่า โอเคไม่มี fight จริงๆเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม ฟาร์มให้ตัวมันเวล 12 นะเพราะว่ามันจะเก่งเวล 12 นั่นเองนะครับผม โอเคจังหวะนี้เพื่อนเรา invade นะครับเดี๋ยวอันนี้เราต้องไปรับกลางนะ เรารับกลางให้เพื่อนเลยครับผมเนี่ยเราเคลียร์ creep ไปเลย เนี่ยฮะเราก็จะใช้ skill 1ก่อนก็ได้หรือ skill 2ก่อนก็ได้ผมโอเคจังหวะนี้เพื่อนเราอันนี้เดี๋ยวเรา ulti เปิดแล้วผม แล้วก็เวลาใช้ ulti ไหมตอนมันสะบัดนะครับผมมันจะไม่โดน CC นะ แหมนี้ผมเกี่ยวไม่ถึงนะครับผม ก็เลยตามไม่ทันนะถึงตามทันผมก็คิดว่าน่าจะฆ่าไม่ได้นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกไปว่าต้นเกมมันยังไม่ค่อยเก่งนะแล้วก็ stack สีส้มนะครับผมถ้าเกิดว่าเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราใช้ปุ๊บเนี่ยเราจะใช้ สีส้ม skill 2ได้อีกรอบนึง แต่ตอนใช้ skill 2เนี่ยจะไม่ได้เพิ่ม stack แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับมันจะใช้ได้อีกทีนึงนะ แต่ก็มันจะไม่ได้เพิ่ม stack แล้วแล้วก็จะกลับมารี cooldown เหมือนเดิมนะครับผม skill 2ของเขาเนี่ยค้างไว้เนาะ ก็คือมัน สามารถหลบ skill หลบ damage ได้นะเป็นอมตะนั่นแหละครับผมคล้ายๆ skill 2ของลอเรียลเลยนะแต่จะใช้ยากกว่านะครับผม ใช้ยากกว่าของลอเรียลเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าดวงดี หรือว่าแบบคนที่เล่นช่ำๆเนี่ย สามารถหลบ skill ที่แบบเป็นชุดใหญ่ๆได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกว่าควรจะลองฝึกเล่นดูก่อนนะครับผมไม่ควรเอามาเล่นตั้งแต่เกมแรกนะเพราะว่า มันเล่นยากพอสมควรนะ โอเคอันนี้ผมเอาเป็นขวานนะครับผม ก็เน้นอึดนะเน้นยืนใน fight นานๆนะผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยยิ่งเล่น fight นานยิ่งเก่งนั่นเองนะผม แล้วก็ต้องเวล12แล้วนะ เน้นย้ำนะครับผมว่าเวล12นะครับถึงจะเก่งนะ โอเคจังหวะนี้ลิกเตอร์เข้ากลางนะเดี๋ยวเรามารับล่างครับผม โอเคอันนี้ไอรีขึ้นไปนะ อันนี้ผมยังไม่มีเจาะเกาะนะผมก็เลยแบบยัง ไม่น่าจะตีป้อมแตกนะครับผมแล้วก็ passive นะครับสามารถใช้กับป้อมได้ด้วยนะ เนี่ยเราตีป้อมปุ๊บเนี่ยเราก็จะตีไวขึ้นเห็นไหมเนี่ยใช้กับป้อมได้นะครับผม ไม่ใช่ว่าใช้ได้แต่กับ creep นะ เนี่ยได้แค่นี้จริงๆแล้วก็ถอยนะครับผม U2 ถ้าเกิดว่าใช้ดีๆก็สามารถหลบได้นะอย่างที่บอก โอเคเดี๋ยวผมจะออกเป็นมุรามาสะนะครับผมมันจะได้แล้วก็ไอตัวนี้นะครับผมเวลามัน กด ulti นะครับผมเหมือนมันจะได้เจาะเกราะนะแล้วก็ได้เจาะเกราะจาก ไอ มุราเนี่ย 40% นะครับผมแล้วก็ได้เจาะเกราะจากพลังแฝงอีกนะ รวมแล้วก็เหมือนจะได้เจาะเกราะ 90 หรือ 95% แหละจำไม่ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละ โอเคเดี๋ยวนี้ขึ้นมาช่วยข้างบนก่อนนะ โอเคอันนี้ผมกะจะตีป้อมนะเดี๋ยวอันนี้แทงป้อมให้เพื่อนนิดนึงโอเคถอยครับผม โอเค carry กันได้นะโอ้แต่ไม่ ไอ้ creep หมดพอดีแต่ไม่เป็นไร บนโอเคเขาอยู่กลางกันเยอะนะน่าจะได้บนอยู่ดีครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราเคลียร์ creep นี้เสร็จเดี๋ยวเรากลับไป reset เลยครับผม โอเคกลับแล้วก็กลับไปฟาร์มนะ ก็อย่างที่บอกว่าต้องรอเวล12จริงๆนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าสมมติว่าโดนด่าอะไรแบบนี้ในช่วงต้นเกมเนี่ยก็ ไม่ต้องไปสนใจนะครับเรารอแค่เวล12นะถ้าเกิดว่าถึงเวล12แล้วเนี่ยเรา ไม่สามารถทำอะไรได้ก็อาจจะเป็นเรื่องของฝีมือนะครับผม อุ้ยแต่จังหวะนี้เพื่อนเราอันนี้ผมจะไปปิดนะแต่แหมโอเคไม่เป็นไรเรา ulti แล้วผมเนี่ยตีไป เสียบแล้วก็ ulti การใช้ combo ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะขึ้นอยู่กับ สถานการณ์จริงๆนะครับผม แต่ก็ถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าจะเข้า fight เนี่ยแนะนำให้กด ulti นะครับผม เดี๋ยว skill 2เนี่ยเห็นไหมเราจะใช้ได้อีกทีหนึ่งแล้วเราก็ จะสามารถหลบได้นะครับ1จังหวะนะครับ แล้วก็จริงๆมันก็หลบได้2จังหวะแหละถ้าเกิดใช้เป็น stack สีส้มนะ ฉะนั้นการใช้ skill เนี่ยค่อนข้าง มีผลนะครับผมการเรียงลำดับการใช้ skill เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงๆนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเปิด fight เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ stack สีส้มนั่นแหละครับผม ใช้ stack สีส้มในการเข้านะว่าเราจะสามารถหลบได้2จังหวะแล้วก็ สไลด์ได้อีก2จังหวะนั่นเองนะครับผมเนี่ย พุ่งเข้าไปหาเขาได้2จังหวะแต่ถ้าเกิดเราฟาร์มอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับเราก็ใช้ stack สีฟ้าดีกว่านะครับผม โอเคผมได้มูลาละ โอ้จังหวะนี้เพื่อนเราแช่สวยนะอันนี้ต้องไปช่วยเราเปิดตีเห็นไหมครับ skill 2ตีแหมอันนี้โดนขัดนะครับผมเสียดายตีไปโอเคแล้วก็ skill ulti ออกก็ได้ครับผมมันเล่นได้หลายแบบนะ แล้วก็ ulti เราสามารถโดนขัดได้นะแบบเมื่อกี้นะครับผมที่ผมจะ ulti พุ่งเข้าไปนะครับแต่แหมโดนขัดนะก็เลย ไม่ได้พุ่งเข้าไปนะไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นโอมิอาร์มนะครับผมหรือใครจะ เน้นเกี่ยวแบบ slow หรือว่าเอาไว้ยื้อให้นานกว่านี้ก็ออกเป็นฟอสเคปก็ได้ครับผมไม่ผิดนะ มันสามารถออกได้2อย่างเลยครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ว่าตัวมันเนี่ย จะแรงจาก ulti ซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวเรามาช่วยเพื่อนนะเดี๋ยวเรา skill 2 skill 1ก็ได้นะครับผม เพราะว่ายังไงซะเราก็ เขาอยู่คนเดียวนะครับผมเราก็สามารถใช้ skill 2เนี่ยในการย่นระยะได้นะครับ แล้วก็ตัว Yan เนี่ยถ้าเอามาเล่น jungle เนี่ย ตัวมันจะเอาเก็บ objective ค่อนข้างช้านะครับ เก็บ objective ได้ค่อนข้างช้านะเพราะฉะนั้น ถ้าเอามาเล่น jungle เนี่ยอาจจะต้องมีเพื่อนมาช่วยตีนิดหนึ่งนะครับ ช่วยเก็บ objective นะเพราะว่าตัวมันตีคนเดียวค่อนข้างช้านะครับ โอเคแล้วก็ฟาร์มจังหวะนี้เราเวล12แล้วตอนนี้คือเราเล่นได้แล้วนะครับ โอเคถึงแม้ว่าเราจะมีของแค่ชิ้นเดียวเราก็สามารถเล่นได้นะ เนี่ยเราก็ตีไป นะครับตีไวนะเมื่อ passive ทำงานนะครับผม นี่ก็ตีไปแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมให้ขวาน stack เต็มนะครับ เราจะได้อึดๆเข้าไปอีกนะครับผม ตอนนี้คือแบบเราพร้อมบวกนะสามารถ 1-1 ได้หรือว่าเล่น teamfight ก็ได้ผมขอแค่มี ulti นะครับ โอเคจังหวะนี้ตรงกลางยังไงอ๋อเขาเปิดแล้วผมเราเข้าไปนะอันนี้ผมไม่ได้ใช้ ulti นะครับผมเพราะว่า ดูทรงแล้วน่าจะฆ่ายากไปหน่อย อย่างอันนี้อลิมาไหมแต่ยังไม่ได้เปิด fight ก็ไม่เป็นไร ก็ ulti เรา cooldown ก็พอสมควรนะครับผมไม่ได้ cooldown ไวนะ เพราะว่าแบบมันเก่งที่ ulti ด้วยนะครับผม แล้วก็ข้อดีเดี๋ยวดูจังหวะนี้กันนะ รอจังหวะเนี่ยโอเคเขาเข้า fight ปุ๊บรอ ulti เปิดเลย เนี่ยเราล้วงตัวบางๆครับผมเนี่ยเราได้ carry ปุ๊บได้มากลับมาถอยมาตีตัวนึงเห็นไหม แล้วก็ตัวเราเนี่ยถ้ายิ่งได้ตีเนี่ยเห็นหลอดข้างบนไหมครับผมข้างบนเนี่ย มันจะรีสามารถขึ้นได้เรื่อยๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม หลอดมันจะขึ้นได้เรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าได้ตีนะครับผมแต่เมื่อกี้มันไม่ได้ตีก็เลยแบบมันก็ไม่ได้นะครับผม ฉะนั้นอย่างที่บอกนะว่าตัวมันเนี่ยเก่ง 1-1 ก็เก่งนะครับผม teamfight ก็เก่งนะแต่เก่งไว้12นะครับผม ฉะนั้นก็เป็นตัวที่ถือว่าเป็นตัวกลางเกมถึง late game ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้ผม skill 2ไปปุ๊บเนี่ยให้ถึงปุ๊บพอเราตีติด passive เห็นไหมเราใช้ skill 2ได้อีกรอบนี้กดแข็งครับผม โอ้จังหวะนี้เพื่อนปาหอกพอดีเลยเนี่ยเราฆ่าเขาได้เลยครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยแล้วก็ ulti เราพุ่งทะลุกำแพงได้ด้วยนะ เห็นไหมครับโอ้โหเราเก็บ3เลยนะจังหวะนี้ถือว่าดีมากนะครับผม แล้วก็ข้อดีของ ulti ที่เป็นเวล12เนี่ยเวลาเราใช้ skill แล้วก็ตีติด passive เนี่ยมันจะขึ้น stack ให้เรา1 stack เลยนะ ขึ้น stack สีขาวนะครับผมขึ้นให้เราเลย1 stack มันเลยทำให้เวล12เก่งนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจังหวะนี้ถอยมานะ โอเคเรา skill ออกครับผมอันนี้น่าจะนานโอเคน่าจะวิ่งรอดอยู่ครับผม เพราะว่าเราจะสามารถ combo ได้ไหลลื่นมากขึ้นนะครับเพราะว่า ก็คือสมมุติว่าเราใช้ skill 2ปุ๊บเนี่ย มันจะมี stack ขึ้นมา1 stack เลยไหมแล้วพอเราใช้ skill 2ตีปุ๊บมันก็จะแบบ ติด passive อีกรอบหนึ่งนะครับผมทำให้เราแบบใช้ skill ได้ค่อนข้างถี่นะครับผม แต่ต้องอย่างที่บอกนะว่าต้องได้ตีนะครับผม โอเคจังหวะนี้ผมกะจะดักนะแต่ไม่เห็น carry นะครับผมแล้วก็ ขวานไฟทำ ไป burn นกนะครับทำให้เขาเห็นนะครับผม ว่าไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ถามว่าถ้าสู้ได้สู้ได้นะครับผมแต่ อยากอย่างน้อยเราก็ ให้เราล้วงตัว carry เขาก่อนดีกว่า อันนี้ผมต้องไปช่วยกลางนะผมกะจะไปดักขนาดแต่ไม่ กลางตายไปนิดนึง นี่ฮะก็พยายามใช้ skill 1ในการเคลียร์ creep ซะส่วนใหญ่นะ stack สีฟ้านะครับผม แล้วก็นี้ครับผมพยายามเก็บ stack แบบนี้ไว้นะครับ เพราะเวลาแบบใกล้เข้า teamfight เนี่ยเราจะได้ ulti แล้วก็ skill แล้วก็ให้มันติด passive ได้เลยนะครับแบบเราไม่ต้องมาเสียเวลา skill ก่อน ทีนึงก่อนนะครับผมแล้วก็แบบจะติด passive แล้วมันจะเสียเวลาเกินไป อันนี้น่าจะได้นะโอเคได้ครับผม จังหวะนี้อาเลนมาตีครับผมตีอุ้ยอันนี้ต้องถอยก่อนนะ โอเคเรา ulti แล้วผมลองบวกดูนะ เนี่ย ulti แล้วก็ skill 2ปุ๊บ skill 2อีกทีเห็นไหมแรงนะครับผม แล้วก็ ulti เราลด damage ด้วยนะครับผม50หรือ 40% นี่แหละไม่แน่ใจเหมือนกัน ขออภัยด้วยนะครับผมผมไม่ได้ เตรียมข้อมูลมานะเพราะว่าผมก็พูด ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะครับผมว่าตัวมันเงื่อนไขในการเก่งค่อนข้างเยอะนะครับผม คือหนึ่งเลยเนี่ยตัวมันต้องได้ฟาร์มจนถึงเวล12อ่ะกว่ามันจะเก่งคือมันต้องเวล12นะครับผม ซึ่งแบบมันค่อนข้างนานนะ เวล12มันไม่ได้แบบไวมากขนาดนั้นนะถ้าเกิดว่าต้นเกมเราโดนยับจริงๆเนี่ยคือมันแบบมันฟื้นยากนะครับ โอเคจังหวะนี้ลงมาปิดนะโอ้จังหวะนี้ นี่ผมไม่โอเคเจอนะผมเรา skill 2ไป ulti เห็นไหมเนี่ยเราสามารถเข้าถึงตัวบางๆได้ง่ายๆนะเดี๋ยวนี้ skill 2ไปปุ๊บเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเพราะว่าเรามี ulti สามารถพุ่งเข้าไปแบบนี้เห็นไหมครับ พุ่งเข้าไปหาเขาได้ง่ายๆด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ มี skill 2อีกต่างหากเนี่ยที่สามารถพุ่งเข้าไปอีกก็คือเราจะสามารถ พุ่งได้ 2-3 จังหวะเลยนะในการเกี่ยวนะครับแล้วก็อีกทีมเนี่ยเป็น แหม เป็น carry กับ mage ขาตายด้วยนะที่ไม่ถ้าไม่มี flicker เนี่ยก็คือแบบ ยังไงก็ถ้าเกิดเราได้ ulti ยังไงก็ถึงนะครับผม โอเคจังหวะนี้ผมเนี่ยอันนี้ผมโซนนะผมคิดว่าเพื่อนน่าจะจบได้นะครับ เนี่ยนี่ก็มาตีแล้วก็ถอยนะผมเดี๋ยวอันนี้เรากด ulti ครับผมกันซีซีนะ อันนี้ต้องรีบ skill 2แล้วก็ ulti ออกนะครับผม เนี่ยแล้วก็ skill 2อีกทีนึง โอ้แต่จังหวะนี้เขาเข้ามานะอันนี้แหมถ้ามี ulti ผมสวนได้นะเนี่ยอันนี้ผมพยายามจะสวนแล้วแต่แบบเลือดมันน้อยเกินไปจริงๆนะครับผมก็เลยตายไป โอ้จังหวะนี้ป้อมเกือบแตกแล้วอันนี้โดนซีซีขัดนะแหม เสียดายครับผม เกือบมาตายนะโอเคดูจังหวะนี้เพื่อนเราตีเคลียร์ creep ก่อนโอเคสวยครับผม โอ้ creep เขาไปตีกับ creep เรานะเห็นไหมเมื่อกี้ ตรงการนะไม่แบบ creep เขาไม่ถึงป้อมเรานะทำให้ยังรอดมาได้นะครับผม โอ้ ยังดีที่ไม่แพ้นะครับแล้วก็อาจจะได้ยินเสียงคนในเกมนิดนึงนะครับผมอันนี้เป็นเสียงคนในเกมนะไม่ได้เสียง นอกเกมนะครับผม ก็อาจจะรบกวนนิดนึงนะผมก็ขออภัยด้วยนะ โอเคแต่ก็ผมจะเปิดไมค์ไว้ตลอดนะครับผมเวลาแบบมีคนพูดอะไรแบบนี้เราจะได้รู้ว่าเผื่อเขาอาจจะสั่งเราหรือว่าบอกอะไรเราอย่างนี้ครับผม โอเคจังหวะนี้เขาตาย3นะอันนี้เราควรจะเปิดแล้วครับผม ต่อให้เราตี object ช้าก็ตามนะ นี่ฮะเราตีไปเลย เราควรจะรีบตีนะผมถึงแม้ว่าจะเป็น mage 2ก็ตามแต่เราก็ควรจะรีบตีครับผมว่าเขาตายไป2นะเพิ่งเกิดโอเค จังหวะนี้คือเราคุ้มแล้วครับผมเราได้ God Slayer มานะ โอ้จังหวะนี้กลางโดนนะผมเดี๋ยว แหมโอเคไม่ได้เอาต่อก็ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวนี้ต้องเซตเคียวนิดนึงนะครับผม โอ้จังหวะนี้เหมือนจะเข้า fight หรือเปล่าเดี๋ยวเราจังหวะนะโอเคจังหวะนี้อลิส ulti เราเปิดแล้วผม เนี่ย combo ผมก็จะประมาณนี้เนี่ยก็พุ่งเข้าไปเนี่ยอันนี้ได้ mage นะครับผมอันนี้ตีอันเนี้ยเนี่ยผมคิดว่า stack มันยังอยู่นะแต่พอตายปุ๊บเห็นไหม stack มันหายครับผม ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้มี stack ผมน่าจะ ได้ carry อยู่นะ แต่แบบพอตายปุ๊บ stack มันหายไปอะไอ้สีขาวอะ ไม่เชื่อเมื่อกี้ก็สามารถลองย้อนดูได้นะ stack มันหายจริงๆนะครับผม ผมคิดว่ามันมี stack ไง ผมก็เลยแบบ skill 2ไปเลย ไม่งั้นผมก็จะ skill 1ก่อนแล้วก็ skill 2นะ เพื่อที่จะแบบ ให้ passive มันทำงานนะครับ มันจะได้แบบสามารถหลบได้2จังหวะนะ แล้วก็อาจเผลอๆจะได้ carry ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค จังหวะนี้ล่างโดนนะ โอ้ จังหวะนี้เราเก็บ stack ก่อนเห็นไหมเนี่ย เราฟาดอะไรไปก็ได้ แล้วก็มาตี skill 2ตี skill 1 ulti เนี่ย แล้วก็ combo ผม <laughs> ไม่ค่อย แนะนำเยอะเท่าไหร่นะ ก็แล้วแต่ สถานการณ์เลยดีกว่านะผม แต่ก็แนะนำว่าให้ ulti เปิดไปเลยนะครับผม ตัวมันเก่งก็ต่อเมื่อมี ulti นะ ulti เปิดไปแล้วผมถ้าเกิดจะเข้า teamfight อ่ะ ใช้ ulti ไปเลยครับผมไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็ส่วนการจะใช้ skill 2 skill 1ก่อนก็ ขึ้นอยู่กับจังหวะ แล้วก็ความชำนาญในการเล่นนะครับผม ส่วนผมก็อุ้ยจังหวะนี้ต้องหลบไงหลบไม่ได้ครับผมอุ้ยแต่ยังดีที่รอดนะ ยังดีที่เคียวไอ้นี่เราทำงานพอดีนะครับผม ก็เลยรอดนะ ถ้าเกิดไม่มีเมื่อกี้ไม่มีเคียวผมตายแน่นอน โอเค เดี๋ยวจังหวะนี้ก่อเกิดใกล้จะกลับมา reset ละ เดี๋ยวผมจะขายเคียวแล้วก็ซื้อก่อเกิดนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเซตเป็นเคียวเหมือนเดิมนะ เพราะว่าตอนนี้เคียวเรากำลังรีติด cooldown อยู่นะครับผม ซื้อไปก่อเกิดแล้วก็เซตเป็นเคียว แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะมี bug นะ ผมไม่สามารถซื้อ item ล่วงหน้าได้นะ เพราะฉะนั้นก็จะเซต เวลาจะขายของหรือเซตของก็ควรจะทำแบบที่ผมทำนะเมื่อกี้นะครับผม เซตแบบเมื่อกี้ดีกว่านะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมไม่แย่นะ โอเคเราก็เคลียร์ไป โอเคแล้วจังหวะนี้ผมไปเอา blue buff ก่อนนะ แล้วก็เห็นไอรีไหมผมไอรีดันบนนะ เดี๋ยวอันนี้ผมต้องรับบนนะครับผม เดี๋ยวผมต้องรับบนก่อนนะ เนี่ยเราก็ไปดักพุ่มตรงนี้เลยเผื่อไอรีดันต่อนะครับผม เพราะว่าไอรีก็ตอนนี้ map เราก็ถือว่ามืดอยู่พอสมควรนะ โอเคนี่ skill 2 skill 1จังหวะนี้ไอรีอยากจะลองเล่นกับผมเนี่ยเรา ulti แล้วครับผม แล้วก็รอ skill ปุ๊บเนี่ย skill แบบนี่แรงมากเลยนะเห็นไหม ไอรีคือวูบเลยเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้คือ damage ที่แรงๆมากเลยนะครับ นี่คือแบบนี้ของไอ้นี่ด้วยนะของแท้งด้วยนะครับโอ้จังหวะนี้ แหมเพื่อนเราทำดีมากนะครับผม ตาย4ตาย5เลยมั้งครับผมเนี่ย โอ้เป็น fight 4-4นะครับผมมาเก็บไอรีนะเมื่อกี้ แล้วก็เพื่อนเราก็ถือว่าทำได้ดีมากโอเค โอ้ก็น่าจะจบนะครับผม ยังไงก็จบนะ คลิกซี่ตัวเดียว โอเคเราให้เพื่อนตีป้อมไปเลยครับผมไปไม่ทันแล้วโอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะสำหรับ Yan นะเป็นตัวหนึ่งที่เก่งแต่เก่งช้าไปหน่อยนะครับผม ตัวที่เล่นยากด้วยนะครับผมพอสมควรนะต้องฝึกเล่นนะครับผม
เพดอ
ถ้าเกิดว่ามาเล่นครั้งแรกเนี่ยเล่นยากมากนะครับผม
กูไม่ทันนะกูก็จะ top lane
ก็ถ้าจะเล่นตัวนี้ต้องอดทนนะรอเวล12นะครับผมถึงจะเก่งนะ เพื่อนๆมีอะไรจะบอกสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ
ถ้าว่ากูไปเล่น top lane ได้